แต่งตัวไลฟ์สดตอนนี้
ของขวัญ
ไปกินไปดอง
เฮ้ยเอาดีพี่
กลอนขอขมา กลอนขอขมาเพื่อลาบวช หยาดน้ำตาไหลนอง อาบสองแก้ม รอยยิ้มแย้มเปี่ยมสุขจิตผ่องใส
เตี๋ยวไก่ เฮ้ยพี่คิวพี่คิวพี่คิวต้องพี่คิวเอาพี่คิวแล้วกัน
ปลื้มปิติเห็นลูกครอง ครองผ้าไตร ตามครรไลรอยบาทศาสดา เพียงครั้งหนึ่งที่หวังในชีวิต ขอตั้งจิต สืบสานพระศาสนา ลูกขอบวชตามรอยพระสัมมา เทิดทูนคุณค่า พุทธศาสน์ปราชญ์บดินทร์ เหนือพระคุณอื่นใดในไตรภพ ฤาจักกลบพระคุณแม่ให้
เดี๋ยวอาจารย์พูดแทนนะพี่
ถวิล ค่าน้ำนมจากอกที่หลั่งริน ฤาจะสิ้นแม้นชีพดับ ลับวิญญา อุกาสะลูกขอลาในคราวนี้ เพียงเพื่อที่แทนพระคุณศาสนา แทนพระคุณพ่อแม่ที่เมตตา เลี้ยงดูมาจนเติบใหญ่
นี่ไง โอ้โห
ใช่จากจร
เยเยแล้วเท่ว่ะ เย
แม้น พลาด พลั้งแม้พลาดพลั้งผิดไปในครั้งก่อน ยังอาทรขอขมาละศักดิ์ศร
อันนี้น่าเก่ง เนี่ยทีมกูได้กล้ามลาวาจริงเนี่ย
ี ขอก้มกราบแทบบาทพระภูมิ ตัวลูกนี้ขอลาสถาพร
เฮ้ย
เอสาหัง ภันเต อุกาสะ สารณพุทธ คงคำสอน ละกิเลสตัณหาละนิวรณ์ คือคำสอน
ไม่ได้ถูกโฉลกเลย
แห่งองค์พระสัมมา
ชุดนักแข่งสีขาว
ขอครองผ้าผืนนี้เพียงครั้งหนึ่ง
โอ้ได้สามร้อยเลย เดี๋ยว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 
ขอ เพียงพึ่งบารมีไตรสิกขา
แค่สี่เองเหรอเพื่อน แค่สี่เองเหรออันดู
ครองผ้าทองกาสยะพระพุทธา น้อมบูชาองค์พระรัตนตรัย ขอน้ำตา
ก็เดียวกันถ้ามันระดับเพิ่มขึ้นมันก็เปลี่ยนไปเหมือนเดิม
แม่แก้ว อย่ารินไหล
มึงถามกูพอ
จงหยุดยั้ง ด้วยธรรมนำสดใส ให้พ่อแม่มีสุขปลอดโรคภัย แม้นลูกไกลให้สุขสวัสดี ผ้าผืนนี้ขอธงชัยอรหันต์ คือธงชัยอรหันต์
เชี่ยเพื่อนกูมีแต่คนติดหนี้นะโลก
ประกาศชัด สู่ทางธรรมวิถี กลายเป็นหนึ่งแห่งไตรรัตน์
ของใครอ่ะ
หัตถบดี ด้วยบุญนี้จงพิพัฒน์ สวัสดิ์ชัย นะครับ คำกลอนขอลาบวชนะครับขอมองทุกท่านนะครับ
อาจารย์ตัวสวดมาติกาบังสุกุล
สามารถไป ดัดแปลงได้นะครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านมารับชม เดี๋ยวผมจะ ตัดเป็นภาพนิ่งนะครับ เอาเสียงนี้ ไป เข้าใน YouTube กันแล้วกันนะครับ
ผมว่า